สวัสดีค่ะผู้รักบอนสีทุกท่าน วันนี้ป้าสุจะเอาบอนสีองค์หญิงทอฝันมาให้ชม2ต้นนะคะ ซึ่งเขาผ่ามาจากต้นแม่ต้นเดียวกัน ความแตกต่างของเขาคือต้นนี้ จะยืด ยาว ใบไม่ได้สีสดนะคะ แต่การป้ายการด่างเหมือนกัน ต้นนี้เลยค่ะ ผ่ามาจากต้นแม่เดียวกันเนาะ แต่เนื่องจากเขาอยู่ในตู้แสงไม่พอค่ะ ถ้าบอนสีเรายืดแบบนี้แสดงว่าแสงไม่พอนะคะ ก็แก้ไขโดยการตัดค่ะ ตัด เขาก็จะเกิดมาใหม่ แล้วเราให้แสงใหม่ เพราะฉะนั้นแสงเป็นปัจจัยสำคัญในการ ทำให้บอนสีกัดสีสวย เราจะทราบได้อย่างไรว่าบอนสีแต่ละต้นต้องการแสงเท่าไหร่ เราต้องสังเกตเอาค่ะ อย่างองค์หญิงทอฝันเนี่ยต้องการแสงมากๆนะคะ เลี้ยงนอกตู้ได้อย่างสบายๆ แล้วก็ได้แสงเต็มๆเขาจะสวย เลี้ยงแบบแดดจัดๆได้เลยค่ะ อย่างต้นนี้ค่ะ เห็นไหมคะเนี่ย เขาเลี้ยงกับ แสงแดดร้อยฝนร้อยเนี่ย เขาก็โตแล้วกัดสีสดมาก และอีกเหตุหนึ่งปัจจัยหนึ่งก็คือหัวที่แก่ ต้นเนี้ย ตัด ก้านอยู่บ่อยๆค่ะ เขาก็ยุบเองด้วยตัดด้วย ออกมาแล้วไม่สวยก็ตัด ทำให้เขา กัดสีสวย พอได้แสงเต็มๆเนี่ย เขาจะกัดสีสวยเลยค่ะ ซึ่งต่างจากต้นแรกเลยใช่ไหมคะ ต้นแรกนี่ไม่ได้ตัดเลย อยู่ยังไงอยู่อย่างนั้น และอยู่ในตู้แสงไม่พอทำให้ยืดยาว ไม่สวยเท่าที่ควร เราต้องเลือกเอานะคะว่าเราจะเอาแบบไหน ตัดแล้วสวยแบบนี้กับเอาไว้แบบนั้น เลือกเอานะคะ ปัจจัยสำคัญเลยค่ะ แสงเลย